โอ้โห เส้นไปแยกหนองเต่าอ่ะ รถโคตรติดเลย
นี่ติดตั้งแต่โกบอนเฮาส์อ่ะ โกบอนเฮาส์ไปถึงสี่แยกเลยประมาณก็ น่าจะถึงโลกว่านะ
ใครที่จะมาเส้นนี้หลีกเลี่ยงไปเลยนะคะ รถแน่นมาก
ปกตินี่ธรรมดาน่าจะติด
คนเล่น
ไอ้ที่ทางไปไหนนะทางเข้าคลองอ่ะ
ของห้วยเสน่ห์
ทางคลองห้วยเสนงอ่ะ แต่ปีนี้รถเยอะมากเลย
ในเมืองไม่มีคนเล่นนะคะ แบบ เขาออกมาเล่นข้างนอกกัน
ในเมืองเขาน่าจะจัดตรง แถว
เส้นตะวันแดง
ไอ้ ซอยตะวันแดงอ่ะเขาจัดให้เล่นตอนกลางคืนน่ะ
ใครมีธุระมาฝั่งเส้นตะวันแดงก็หลีกเลี่ยงได้นะ รถแน่น
นี่ทางไปแยกหนองเต่านี่ก็จอดประมาณ น่าจะเกือบชั่วโมงนะ
ไม่ขยับเขยื้อนเลยอยู่ที่เดิม
ถ้าใครจะใช้แยกเนี่ยต้องหาเส้นทางลัดอ้อมเอาอ่ะ
เขาสนุกแต่เราไม่สนุก รอนานมาก
ข้างหน้าน่าจะมีคนจอดเล่นอ่ะแต่ไม่รถติด เส้นเลี่ยงเมืองอ่ะติดทุกฝั่งเลยเนี่ย
วันนี้รัฐทางหนองแคงเลย
ฝั่งหนองเต่านี่ติดเยอะทางไปห้วยเสนง
เราบอกซ้อมเอาก่อน
เส้นทางออกมาจากห้วยเสนงก็แน่นนะคะ ติดยาวเลย
นี่อันนี้เป็น เส้นในเมืองนะ หน้าค่ายวะเนี่ย
สนุกมากพี่น้อง
นี่เป็นเส้นข้างนอกเลย
อันความมือมัน
เส้น
แกล้งน้อง
ทางไปทางรถไฟอ่ะใช่ไหมเส้นเนี้ย
หน้าบขส.
ใช่ใช่
หน้าบขส.ก็แน่นแต่ไม่ค่อยติดเท่าไหร่
มีพงก็เจ้าพงว่าลูกน้องมาแย่ไหนนี่
เลื่อนไปเรื่อยๆ
รถจะติดไม่กี่เส้นนะสุรินทร์น่ะ เส้นที่ มีคนเล่นสงกรานต์อ่ะตรงนั้นจะติด
ถ้าในเมืองก็เส้นหน้าบขส.
โยนไปโยนหน้าเลย
ถ้าเข้าไปเนาะ
แล้วก็เส้นหน้าตะวันแดง แล้วก็จะออกทางหนองเต่าคือเส้นรถติดแต่ทางอื่นโล่งสบาย หลีกเลี่ยงได้นะคะ
เส้นน้องเต่านี่หนักเลยนะเส้นน้องเต่า ฮอตตัวไปหน่อย
เหมือนทุกคนไม่ได้เล่นสงกรานต์นาน
ติดโควิดเนี่ยติดโควิดมา2 ปีอะ
ปีนี้ก็เลยจัดหนักหน่อย ดูจากสีหน้าแล้วสนุกกันทุกคนค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเส้
ตะวันแดง
นตะวันแดงนะนี่ตอนประมาณ3 โมงเส้นตะวันแดงตอนนี้ แต่หลังจาก3 โมงมานี่เข้ามาอีกรอบ4 โมงนี่ตรงนี้คือ รถไม่ขยับเลยอ่ะ
ไปเดินเล่นกันเอง
นี่ก็น่าจะเป็นวันที่15ใช่ไหมวันนี้เป็นสงกรานต์วันสุดท้ายของสุรินทร์นะ พรุ่งนี้รถก็น่าจะเลิกติดแล้วนะ อันนี้ใช่เส้นตรงไหนเนี่ย
เส้นหน้าโรงพยาบาล
นี่เส้นที่ ไปทางเลี่ยงเมืองมาฝั่ง โรบินสันเนี่ย
จากโรบินสันมาหนองเต่า
นี่
ดูได้เลยนะเพื่อนๆติดมาก
เนี่ยเส้นตรงแยกหนองเต่าเนี่ย นี่ดูรถดิ ปกติรถไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าวันธรรมดานี้ไม่มีรถนะครับอันนี้คนเขาเล่นสงกรานต์ด้วย กับคนที่
ทั้งคนที่ขึ้นกรุงเทพคืนแล้วก็เล่นสงกรานต์
จริงสนิ
อืม
รถติดแน่นเลยนะคะ
เนี่ยติดเกือบถึงศูนย์ราชการน่ะ น่าจะหลายโลอยู่ เนี่ยถนนอีกฝั่งนี่โล่งเลยนะ
อืม
ตัววิ่งพัง
เพื่อนๆที่จะเดินทางช่วงนี้ก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ตรวจสอบเส้นทางก่อนนะคะ
เพราะว่า รถเยอะนะครับ ดูเส้นทางที่รถไม่ค่อยติดนะครับอาจจะเป็นเส้นทางที่เป็นทางลัดก็ได้ แต่รถติดนี่เสียเวลามากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสงกรานต์ปี66นะครับ นี่นะครับเป็นวันที่15แล้วนะครับก็เป็นวันสุดท้ายของปี66นะครับเพื่อนๆที่จะเดินทางกลับกรุงเทพหรือจะไปทำงานต่างจังหวัดนะครับก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้า มีคำเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค